ถ้าพี่ขับตามใจเพลินนะพี่ถูกเขาฟ้องไปนานแล้วลูกพูดจริง
อ่ะแล้วคิดว่าคันนี้ดำไหม อ่ะ
รถกูคำมันเร็วเพิ่งซื้อมาป้ายแดงมึงแหกตาดูดิ
ทดลองไหมทดลองไหม
มันดำมันบ้าอะไรรถใหม่
ทดลองไหมอ่ะกล้าไหมอ่ะ
โอ้โหยังมาพานเลยปะลำพานรถกูป้ายแดงเพิ่งซื้อมาสิบกว่าวันมึงบ้าเปล่า
มา ทำไมรถป้ายแดงสิบล้อยังดำได้อ่ะ
เกี่ยวเกี่ยวมันรถเลย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาไปเก็บ ไปเก็บ
ทำไมอ่ะ
ไปเก็บ เอาถ้ามึงไม่เก็บมึงหงายท้องตรงนี้มึงไปเก็บมา ไปเก็บ ไปเก็บ ถ้ามึงไม่เก็บมึงลองดูก็ได้ อ่ามึงลองดูเตะเตะกลวยเท่ากับเตะตำรวจอ่ะมึงอ่ะ มึงเก็บไม่เก็บ มึงดูว่ามึงจะหงายท้องไหม
ก็ลองทำร้ายประชาชนดูดิอ่ะ
กูไม่สนหรอก มึงฟ้องเรามึงเตะกลวยกู เอามึงไปเก็บ ถ้ามึงไม่เก็บมึงลองดูได้ว่ามึงหงายท้องไหม
อ่ะก็ลองเอา
กูก็อยากลองอ่ะ
มา
มึงไม่เก็บก็ลองดูเดี๋ยว อ่า ดูว่ามึงแน่เอา ดูว่ามึงแน่เอา ไปเก็บแต่ไปเก็บกลวย
ยังไม่ว่าง
ไม่ต้องเช็ดไปเก็บกลวย
ยังไม่ว่าง
ไปเก็บกลวย กูให้ไปเก็บกลวย ไปเก็บกลวย
อะไร
ไปเก็บกลวย
อะไร
ไปเก็บกลวย ไปเก็บกลวย
อย่าอย่า
เฮ้ยมึงดูมองอะไรมึงไปเก็บกลวยมึงเตะกลวยกูเรื่องอะไร
อย่า
อะไรยา
เอามานี่ผมจะล้างท่อ
ไม่เกี่ยวมึงไปเก็บกลวยกูก่อน มึงเตะกลวยกูเรื่องอะไรไปเก็บ ถ้าไม่เก็บมึงดูนี้มึงดูได้ เออรถนี้ก็กูใครแน่นะ ไปวางให้ดีๆวางให้ดีๆไปวางที่เก่าด้วย วางให้ดีๆ ไว้อย่าเตะนะถ้าเตะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ถ้าเตะกูเตะมึงอ่ะถ้ามึงเตะเลย เฮ้ยเนี่ยอย่านะ
เฮ้ยอ้าวอ้าวทำร้ายทำร้ายเหรอ
ถ้ากูบอกมึงเตะกลวยกูอ่ะกูบอกไปหยิบ
แล้วกลวยกลวยมันเป็นอะไร
มึงเตะไปนู่นอ่ะกลวยหยิบ
แล้วมาเตะทำไมเนี่ยฮะ
กูไม่ได้เตะกูเดินสะดุด
อ้าว
อ้าวกูเดินสะดุด หยิบไปตั้งหยิบไปตั้ง
กูปิดถนนแล้ววันเนี้ยกูปิดถนน
หยิบไปตั้งให้ดี